Z TV.
บริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัดพร้อมกับกลุ่มพันธมิตรภาคเอกชน ร่วมแถลงข่าวการจัดกิจกรรมโอลิมปิกเกมโตเกียว 2020 ส่งใจเชียร์นักกีฬาไทยไปโอลิมปิก เพื่อสนับสนุนการถ่ายทอดสดการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกและพาราลิมปิก เพื่อให้คนไทยทุกคนมีส่วนร่วมในการส่งแรงเชียร์ระหว่างการแข่งขันให้นักกีฬาไทยที่ตนเองชื่นชอบโตโยต้าเติบโตเคียงคู่กับคนไทยมานานกว่า 50 ปี ให้การสนับสนุนและเป็นกำลังใจให้กับนักกีฬาไทยมาโดยตลอด และในการแข่งขันกีฬาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของมวลมนุษยชาติ ก็พร้อมจะร่วมสนับสนุนส่งกำลังใจให้กับนักกีฬาไทยที่จะเป็นตัวแทนของประเทศ และแสดงศักยภาพอันโดดเด่นโตโยต้าแสดงความเชื่อมั่นว่านักกีฬาไทยจะก้าวสู่การเป็นฮีโร่ในโอลิมปิกและพาราลิมปิก ซึ่งจะนำความภาคภูมิใจและนำความสุขกลับคืนมาให้กับคนไทยอย่างแน่นอนค่ะ